ครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพบกับผมนะเกมเมอร์โวนะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Slam Dunk นะครับผมก็เราห่างหายกันไปนานเลยครับผมสำหรับเกมนี้ก็คือเกมนี้คือกระแสตอบรับดีมากนะครับ ก็สาเหตุที่ผมไม่ค่อยลงคลิปก็คือเปิดเรียนแล้วอย่างที่สองคือไมค์ช็อตนะผมคือตอนนี้ไม่รู้จะช็อตอยู่หรือเปล่าฮะถ้าจะช็อตผมฟังแล้วก็มันช็อตนิดนึงแต่ก่อนแบบช็อตแรงมากนะฮะคือแบบอัดคลิปไม่ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าช็อตอยู่ขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับผมคือ มันลงไม่ได้อะถ้าช็อตแล้ว ทุกคนก็มาว่าผมนะว่าแบบไม่ช็อตไม่กากเงี้ยผมคือผมแต่ก่อนผมมีประสบการณ์แบบนี้เฮ้ยได้รับเพชรว่ะ คือเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ยไม่ได้แบบเล่นนานไม่มีเวลาว่างเล่นมาครับผมมีแต่งานกับงานนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวด้านของรุคาว่าคาเอเดะครับผมที่ผมปั้นไว้ด้วย40แล้วผมแต่ก็ยังไม่เป็นระดับ AS นะครับผมขาดอีกแค่4ใบนะฮะ ดูก่อนมันมีให้ซื้อหรือเปล่านะฮะเอ้ยมีอยู่ 1 2 3 4นี่ครับผมอุตส่าห์ยอมเสียนะผมเพื่อซื้อ อัปเกรดระดับ S ตัวแรกของเรานะฮะโอเคหลังจากเราเป็นระดับ S เรียบร้อยผมเราไปอยู่ด้านของพรสวรรค์นะฮะที่ผมแบบคัดเลือกเอาไว้แล้วนะครับผม เราไปดูด้านของพรสวรรค์ฮะที่ผมอัพเอาไว้แล้วนะครับผม นี่ที่ผมยังไม่อัพคือเป็นระดับ S นะครับผมจะอัพเป็นท่านี้ครับผมเป็นท่า dunk แล้วไม่ใช่เดี๋ยวผิดท่าขออภัยผมท่านี้ dunk แล้วก็เปลี่ยนอีกมือข้างหนึ่งแล้วก็ dunk ครับผม ยอดมาก อัพไปเลยครับผมแบบเราไม่เสียดายอ่ะ เฮ้ยผมต้องไปซื้ออีกขาดอีก3ใบครับผมเราไปซื้อฮะถ้าใครไม่มีบัตรเรามาซื้อที่นี่ได้ครับผมคือต้องรอ24ถ้าซื้อครบแล้วรออีก24ชั่วโมงนะ มันคือจะซื้อได้อีกนะครับผม โอเคนะฮะ ดู เราจะดูวิธีใช้ผมกดปุ๊บ กดอีกครับผมง่ายอยู่นะใช่ไหม โอเคได้อยู่เราจะทดสอบเล่นตัวนี้กันเลยนะครับผมเรากดที่ skill นะฮะแล้วก็คลิกไปที่ฝึกซ้อมครับผม โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่โหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับผมเราก็จะมารีวิว skill คร่าวๆแล้วแรกก็จะรีวิว ulti ก่อนนะผมปุ๊บ เนี่ย ulti ของรุคาว่าครับผมก็ถือว่าหัวใช้ได้นะเนี่ย ส่งมาโอเค steal มาผม ตอนนี้นะครับผมก็จะชุดระยะกลางได้นะผมคือเนี่ยฮะปุ๊บ คือแบบ ระยะตอนนี้คือระยะกลางได้ครับแม่นมากครับผม เอามาก่อน ฮะคือ stat คือใช้ได้ฮะมา เดี๋ยวอะไรเนี่ยหลังจากหลอกชุด <laughs> อันนี้ผมไม่เข้าใจนะฮะ โอ้ยกดผิด นี่ฮะคือ skill แรกคือ fade away ผมก็คือผมจะ ระยะของ หันหลังเลี้ยงลูกครับแล้วกดชุดฮะพร้อมกันปุ๊บ2ตัวนะครับผมคือ เป็น fade ท่า fade away ครับผมคือเป็น skill ที่ดีมาก skill ที่2ฮะกดเลี้ยงบุก2รอบผมมันจะเป็นหลอกซ้ายและหลอกขวาครับผมถ้าไปคือถ้าเหินนะครับผม อะไรนะอ่านไม่ทันเหินอะไรเนี่ยเหินอากาศ เหินกลางอากาศครับผมแล้วผมอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะที่เราลงคลิปเอาไว้ครับผมคือปุ๊บอัพไปแล้วก็ double clutch ต้อม ก็เป็น skill นี้นะครับผมเอาดูกันเลยฮะคือผมกดไม่เป็นคือท่ามันเท่มากคือแบบ เนี่ย ไม่กดเร็วมากอะกดยังไงเนี่ย คือต้องกดหลบกดชุด เสร็จมันจะมี skill เขาว่าหันหลังนะเนี่ยดูดีๆครับผมเนี่ยมันของผมไม่ขึ้นอ่ะมันเพราะอะไรครับผมใครรู้วิธีก็สอนได้นะฮะ เดี๋ยวเรามีเพชรพันเลยเหรอพันตอนไหนเนี่ย <laughs> มีเพชรก็เราจะหมุนก่อนเราจะไปรีวิวตัวให้ดูให้ผู้ชมดูนะฮะเราก็จะมาหมุนวงล้อเล่นๆสักรอบสองรอบนะครับผมหมุนกันเริ่มหมุนกันเลยปุ๊บ5รอบครั้งแรกนะครับผม ว่าเซนโดออกไหมเซนโดจะออกไหมเซนโดจะออกไหม อยู่ห่างเหินกันเลิกเกิน
โอ้ไม่ขึ้นไปอีกครับ โอกาสไม่ได้เท่าไหร่ 0.1 ไหมเนี่ยคือแบบไม่ได้เลยนะเขาได้กล่องมาเปิดใช้เลย โอกาสเอาเท่าไหร่ลูกโอกาสเอาเท่าไหร่โอ้ถ้าเราเดี๋ยวเซนโดหากมีผู้เล่นการบัตรฝึกโอเคเก็บ อ่ะอีกรอบก็ผมไปได้หมดอีกสองรอบแล้วก็สามรอบนะฮะ อุ้ยโอ้โห บาดใจโอ้ไม่ขึ้นไปอีกครับโอ้โหเกมมันโกงนะครับแต่จังหวะนี้ล้อเล่นอย่าเล่นนะฮะมันทำให้ออกมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะที่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ก็ใช่ได้อะไรสองอันซ้ำ อันเดียวสุดท้าย บาดใจได้เกิน
นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมคือเกลืออีกแล้วนะฮะคือผมสุ่มไปเยอะมากนะฮะแต่ก็ใกล้ได้แล้วครับผมคือ ถ้าเราหมุนไอ้ตรงนี้เต็มน่าจะ200นะฮะคือจะได้เซนโดมา 100% ครับคือใกล้ได้แล้วอีกนิดเดียวอีกประมาณ25ครั้งนะครับผมใกล้แล้วผม25ครั้งก็คือกับหมุน5รอบใน5ครั้งนะฮะคือใกล้ได้แล้วคือใกล้จะได้เซนโดมารีวิวทุกคนดูแล้วก็เงินตอนนี้คือมี 31,000 แล้วครับผมก็คือผมสามารถ ซื้อ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว สามารถซื้อได้ของมิซึอิได้ครับใช่ใช่มิซึอิ 39,000 นะซื้อมารีวิวทุกคนดูได้ครับคือ ซื้อได้แต่อุปกรณ์แบบในการอัพยังไม่มีเรา ยังไม่ซื้อผมเราจะไปซื้อตอนที่ อุปกรณ์พร้อมเลยครับผม ทำไมตัวเรามันเก่งจังวะ คือผมไม่ได้เล่นนานมากเพิ่งกลับมาเล่นไม่รู้จะมีตัวอะไรรีวิวเข้ามานะฮะคือแบบไม่ค่อยได้เล่นนะฮะคือมีงานเยอะจริงๆครับผมอ๋อเกมมาแล้วผมเราเลือกของด้านของลูกคาว่ากันเลยผมกดนะฮะ เป็นไงล่ะเฟี้ยวไหมล่ะ โอ้โห รู้สึกว่าทีมเราจะไม่มีเซตเตอร์แล้วเนี่ย ยาก เกมมากันแล้วนะครับผมโอ้โห เราได้น่าจะได้ rebound แล้วนะฮะ สู้เรา rebound ไม่ได้ผมถ้าเรากดโหลดถูกจังหวะนะไม่น่าได้อะ คือผมกดปุ่มไม่ค่อยติดเลยครับผมเจ็บนิ้ว อุ้ย เอาเรื่องว่ะลูกว่าฝั่งนั้นก็เอาเรื่องอยู่นะ เราจะส่งให้มิงิเรียวตะ เอาไปหลุดแล้วเพื่อนชุดนิ่มๆเรียบร้อยโอ้ยทำอะไรของนายอ่ะ ดังเข้าไปอีกลูกครับผมคือหลอกยึกหนึ่งทีแล้วก็ดังนะฮะนั่นเป็นสูตรนะครับผม จำไว้ทุกคนมันเป็นสูตร มาอุ้ย เข้าแล้วเนี่ย rebound ได้ไหมไม่ได้ ขึ้นดิขึ้นมั่วโดนโบกบอกเลยตะกี้ขึ้นมั่วโดนโบก ดังเข้าไปครับผมมาถ้าเหินหาวอากาศใช่ป่ะ ถ้า <laughs> จะขออภัยละก็ประมาณนั่นแหละชื่อท่านะเหินหาวอะไรสักอย่างแหละสวย ออกก่อนออกทรงนี่ ว่างแล้วเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลนั่นแหละฮึบ อัปเปอร์คัต เรียบร้อย แต่กีริสัน <laughs> คือมันมากตัวเนี้ยเล่นแบบเล่นง่ายนะผมว่า โอ้โห เฮ้ยหลุดน่าจะเข้า อุ๊บเฮ้ยสกูงี้ดังแน่ๆเรียบร้อยโดนโบกบอกเลยโดนโบกส่งมาสวย ฮึบฮึบ ฮึบ เสียบคัดอีกลูกเรียบร้อยโคตรง่ายอ่ะมันโหดเกินอ่ะตัวเนี้ยคือแบบถ้าจะตบแบบถ้า double cut คือต้องกะจังหวะดีๆครับผมคือคนปกติอ่ะคือเขาแบบ จะกระโดดไปเลยที่เห็นฝ่ายสู้กระโดดก็คือแบบต้องกระโดด ไปรอแล้วผมแต่นี่คือมันจะยึดรอหนึ่งทีนะฮะเพื่อแบบโกงมาก ปุ๊บ นิ่มๆ <laughs> บอกเลยสกุลอย่างงี้แบบแม่งล้มอ่ะครับสกุลอย่างงี้โดนคอสล้มอ่ะ เฮ้ยไม่เข้าครับผมโดนแบบนี้โอ้โหดังดิอุ้ยไม่ดังอุ้ยเข้าจังหวะนี้แบบโล่งมากนุ่มมากครับผม มาส่งมานายส่งมานายจ๋าระวังนั่นแหละเอ้ยอุ้ยเข้าไหมโอ้โหคือว่าเกือบไม่เข้าตะกี้นี้คือแบบว่าจะหลอกนิดนึงแล้วก็ขึ้นนะฮะแต่หลงไปกดก่อนนะผมคือผมกดนิ้วไม่ได้มันเจ็บตรงปลายนิ้วโป้ มันกดไม่ติดโอ้ยเข้าครับผมเอ้ยไม่เข้าอ่ะ ซื้อ stat up น้อยมากเลยเนี่ย เอาไป พลักส่งมานั่นแหละ ฮึบฮึบ double cut หนึ่งที ปังโหโคตรโหดอ่ะ เกมนี้เราแบกชัวร์นะ MVP ไม่ได้หาถ้าไม่ตายแบบได้เร็วมากอ่ะ นี่ถึง30 นาทีไหมเนี่ย โอ้โห เอาดิขึ้นดิขึ้นมอโดนโบกบอก <laughs> มันไม่กล้าขึ้นอ่ะ ไม่กล้าขึ้นสักคนนะฮะสวัสดี อะไรครับเนี่ย เอาดิส่งมาเพื่อนอุ้ยสวยอยู่ นี่คือ skill มันโกงนะฮะ ถ้า up ดีๆโกงกว่านี้นะผม ถ้าปั้นดีๆอ่ะมาดิขึ้นมาไม่ขึ้น <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้นสวยสวย นั่นแหละเพื่อนรัก ฮึบ ห้าไม้ตายเฮ้ยจะปุ้งดังครับผมโหเรียบร้อยไม่รู้เป็นดังหรือเปล่าน่าจะดังแหละ <laughs> อันนี้ไม่รู้อ่ะสามแต้มเลยคืองี้แต่เข้าที่ปฏิหารอ่ะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ ส่งให้มิยางิบ้างฮะ ไม่ใช่มิยางิ มิซาอิ <laughs> มิยางิตัวนู้นหลงขออภัยนะที่จำชื่อผิดเฮ้ยเราบ้าปล่อยมากเฮ้ยตะกี้มันน่าจะขึ้นนะตะกี้สกุงิขึ้นได้เหรอแต่ไม่ขึ้น จะกลัวอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะฮะ มาดิมาส่งมา มิซาอิเล่น เอ้ยดังน่าโดนตบกดผิด เข้าไหม ไม่เข้าอีกแล้ว ปุ๊บ double cut อีกหนึ่งทีเรียบร้อย เล่นง่ายๆผมวันนี้ เฮ้ยตอนนี้3 แต้มว่ะ บวกได้ไหม ปล่อยไปครับผมทีมเรามี3 แต้มตั้งแต่3 แต้มไม่เข้า น่าโดนโบกเฮ้ย ตะกี้สกุงีแบบกดเร็วไปจังหวะนึงกดเร็วไปนิดหนึ่งอะถ้ากดช้าอีกนิดหนึ่งนี่คือแบบตบได้พอดีนะฮะ อุ้ยชุดเลยเหรอ บ้าไปแล้ว3 แต้มเอาลงเถอะลงสักลูกหน่อย โอ้โห โล่งๆยังไม่ลงเลย <laughs> คือแบบไม่ได้ up skill มาแน่ๆเนี่ย ขึ้นมาดิขึ้นมาโดนบวกอ่ะบอกเลย เข้าไหมโอ้เข้าอ่ะลูกโหดมากตัวนี้ หลบบางทีปุ๊บปุ๊บ double cut นี่ <laughs> คือมันโกงมากอะเดี๋ยวถ้าบอกว่า cut อะ คือต้องกะจังหวะดีๆผมถึงจะตบได้นะฮะถึงจะบล็อกได้ไม่ใช่โบก คือขออนุญาตเรียกว่าโบกนะผมคือถ้าไม่ถูกใจหลายๆเขาขออภัยด้วยจริงๆนะฮะคือแบบมันติดไปแล้วอะเอ๊ะส่งไปดิส่งไปดิเพื่อนส่งมาโอ้ไม่ส่งอ่ะครับ อุ้ยอุ้ย ตายนั่นแหละ เกมนี้เราน่าจะแบกเฮ้ยยังไม่3 แต้มนะส่งมาดิมิสเตอร์อี มันมีกะเล่นละ3 แต้มอ่ะ dunk double cut อีกหนึ่งทีเรียบร้อย คือเล่นง่ายมาก คือแบบ เล่นแบบลงเป็นลงอ่ะ <laughs> วันนี้ดีกว่า dunk ที่อะไรโอกาสเขาแบบลงเป็นลงเฮ้ยโอ้มันเริ่มตามมาติดๆแล้วว่ะตะกี้มันตามมา10 แต้มฮะตอนนี้ตามมา6 แต้มแล้วครับผม ส่งมาเพื่อนส่งมานั่นแหละ double cut อีกรอบ <laughs> คือมันโกงอ่ะจริง ถ้าเป็นแบบถ้า dunk เหินธรรมดานี่คือแบบตะกี้โดนโบกไปเรียบร้อยนะคือแบบ 100% โอ้ยไม่เข้าอ่ะ ไปสวนไม่สิ มาส่งมาส่งมา โอ้โหขอให้เข้าเถอะเอาเข้าสักลูกดิ โอ้โหไม่เข้าสักลูก ชนะครับผมปล่อยไม่ชุดเลยฮะ โอเคฮะเกมนี้ก็ชิวๆไปนะครับผมคือ easy มากนะฮะ โอ้ยสบายเราไปดูเกมต่อไปกันเลยครับผม โอเคเกมก็มาแล้วผมมาเราก็เลือกรุคาว่าเหมือนเดิมนะฮะทีมเราก็ มีโคงเกับมิยางิครับผมจังหวะนี้ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะฮะมี point guard small forward ก็ ยังไงล่ะ ไม่ค่อยได้เนาะแต่ก็พอได้แหละว่าโคงเล็กก็3แต้มไหวอยู่นะฮะก็มีฝีมือในการชู้ต3แต้มอยู่นะฮะ โอเคได้อยู่สวยทีมเรามีเซนเตอร์ครับผม ได้อยู่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า rune ใช่ไหมครับผมอัพได้แค่78นะฮะก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม โหดูเขาว่าอันดับที่75ของอันดับเขตไปเราจะตัดไปเรื่อยๆโอ้โหงูเละเรา โอ้อันดับที่44ไปดูกันเลยครับผม เฮ้ยเกมก็มาแล้วโอ้โห มันดีเลยครับผมจังหวะตะกี้นี้ ขอเพชรท่านด้วยครับผมตะกี้มันดีเลยนะฮะ โอ้โหทำไมมาเริ่มต้นทำไมเสียแต้มเลยเหรอ หลบนี่ double clutch double dunk ครับผมที่เขาเรียก double dunk นะแต่ผมเขาเรียกว่า double clutch ละกันนะในขนาดนี้ดีกว่า นี่ อุ้ย สวย ขึ้นมั่วโดนตบบอกเลยขึ้นมั่วโดนตบรู้เขาว่า อุ้ยอุ้ยโดนคอสล้มชิบหาย <laughs> โดนคอสล้ม ชุบชุบ double dunk ปัง double clutch ใช่ไหม double มาเกมนี้ชนะโอกาสชนะก็ยังมีอยู่นะ มา double dunk มาเฮ้ยส่งมาเฮ้ยเพื่อนไม่โดดไม่เข้า สวย ไป สวยเพื่อนส่งมา สวยชุดเลยนิ่มผมวะโล่งมากสวยแล้วนำครับผม เกมนี้ชนะน่าจะชนะไม่ยากครับผม กันก่อนดิเดี๋ยวมันก็จะ double dunk มาสวยเอ้ยไม่เข้า นี่เรียบร้อย rebound ไม่โดนเรียบร้อยโอ้เพื่อนสวยเพื่อนส่งมา ส่งมา ส่งมาโอ้โหส่งแบบนี้แรงเกิน เฮ้ยเพื่อนโดนตบเข้าเลยเนี่ย ดีดีอยู่ดีอยู่ดี2แต้มแต่ไม่ใช่3แต้มครับผม ยังดีกว่าแล้วเสียงดังขออภัยด้วยครับผมส่งมาเพื่อนโอ้เพื่อนไม่ส่งอ่ะ อุ้ยแต่ว่ารู้เขาว่าตอนนั้นจะ นี่ไม่เข้า
นี่ไม่เข้า
ชิบหายแล้ว ชิบหายเลยจังหวะนี้ โอ้อีกแล้วเพื่อนอ่ะดูครับ <laughs> ได้อะไรของพวกนายเนี่ย โอ้โห ตอนแรกก็จะไม่ขนาดนี้นะ Double dunk เกมนี้ไม่รู้จะแบกไหวหรือเปล่านะถ้า rebound กับ steal ได้มันโอกาสชนะจะเพิ่มอยู่นะครับผม double dunk โดดกับจังหวะตบไม่ดีครับผม ผมก็ผิดที่ปล่อยมันเข้าลึกกันไปเองแหละ สวย ถ้าจะตามทันก็มี3แต้มโกงไปเลยครับผมแต่โอกาสก็น้อยมาก โอ้ย ไม่ได้ว่ะ เกมนี้จะแพ้นะครับเนี่ยโอ้โห เอาแพ้ รอบนะไม่เป็นไรหรอกนะ ลุกหลบบอลอุ้ยเกือบไม่ทัน เกือบจะมาดังไม่ทันเกือบแล้ว ช่วยปิดดีกว่าการ3แต้มผม สวย สวย สวยส่งมาส่งมา ส่งมา โอ้ไม่เข้าบอกเลยอย่างนี้ มันเล่นอ่ะโอ้ดูเล่นครับสวย ส่งมา เข้าลูกนี้เข้าครับผมเพราะมันโล่งนะ เมื่อกี้ไม่เข้ามันฝืนนะครับ มันต้องแบบต้องใช้เราอ่ะเป็นท่า แบบพวก layup หรือ dunk ใกล้ๆครับผมอุ้ยอย่าปล่อยนะ สวยสวยอยู่ นี่โดดโบบล็อกหรือบล็อก อุ้ยขอโทษ <coughs> ผมไปกด steal ผมเมื่อกี้นี้ double dunk แค่2แต้มเท่านั้นครับผม ถ้าไม่ตายถ้า steal ได้ steal ได้คือเสมอ ไม่เข้า ไม่เข้าบอกเลยไม่เข้า สวยสวยส่งทำไม่ตายทำไม่ตายพร้อมแล้วเพื่อน ฝืนไหมล่ะ สวย ไม่เชื่อระยะนั้นจะเข้านะ อุ้ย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 ชิบหายชิบหาย rebound ไม่ได้ ดักตบไปก่อนสวยส่งส่ง ส่งมาเร็ว ส่ง โล่งเข้า เกมนี้พลิกได้ผม เกมนี้พลิกได้บอกเลยพลิกมาเรียบร้อยพลิกมาเหมือนกัน เดี๋ยวกันไม่ดีกว่าแก้ผม อุ้ย ไม่คิดว่ามันจะ layup ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันก็จะ dunk ซะหน่อย พาไม่ตายอุ้ยเมื่อกี้ค้างเรียบร้อยเข้านิ่มๆครับผม ขออภัยนะที่มันกระตุกเลยนะครับผมก็คือแบบ คือเปิดคอมทิ้งไว้นานมากอะเพิ่งไปตัดผมมานะฮะอุ้ยสวย สวยมากส่งมาส่งมา ฮึบฮึบ เอาไปลงแล้ว สวยครับผม เห็นอยู่บ้านได้แล้วครับผมเพราะว่า มันวิ่งออกไปข้างนอกแล้วขอบอลนะฮะก็คือน่าจะทำให้ตายแน่ๆครับผม แม่นแม่นแม่นจริงแม่นจริง นะครับผมส่งมาเพื่อน โอ้โหเราโล่งอยู่โอ้โหสวยอยู่ โอเคเกมนี้ชนะครับผม ชิลแล้วจังหวะนี้ครับผมนิ่มๆอุ้ยลองมิสอีกเดียวดังไปไม่เป็นไร ลูกนี้เราอย่าเสียครับผมก็คือพยายามอย่าเสียนะฮะ double dunk โอเคเข้าถ้าเข้าก็ถือว่าดีครับผมเพราะว่า มิสอีถ้าปล่อยไม่อีก3แต้มมันไม่ดีครับ ผมกะไว้มันต้อง3แต้มเล่นเรียบร้อย คือเราต้องอ่านเกมดีๆครับผมในการเล่นเกมนี้ คือต้องอ่านว่าเขาจะ dunk หรือเขาจะ layup นะฮะว่าจะไปทางไหนนะอย่าปล่อยนะครับผมตอนนี้น่าจะ step หลบ เรียบร้อยโดนบล็อกอุ้ยไม่โดน sorry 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 บาว <laughs> sorry จริงอ่ะกดไม่ทันนะผม กดช้าไปนิดนึงสวยแต่ไม่เข้านะฮะ อุ้ยดีกว่าไม่เรา3แต้มลูกนี้ปล่อยเข้าเลยก็ไม่เป็นไรครับผม อุ้ย ไม่เป็นไรผมเข้าต่อเข้าไม่เป็นไรฮะชนะอยู่ดี โอเคฮะคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคนะผมโอเคสวัสดีครับคลิปไปก็ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างเลยครับผมก็จะปั้นแล้วก็นำมาเล่นให้ดูนะฮะ ก็ เซิร์ฟเวอร์ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ 9 นะครับผมมีชมรมอยู่แล้วฮะชมรมเกมเมอร์โวตามชื่อ channel เลยครับผมถ้าใครอยากเข้าก็เข้า มาได้เลยครับผมโอเคนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ